现在能有3/5吧，能闭上。
อีกข้างหนึ่งยังชาไหมหายชาไหม
ก็มีอาการชาบ้างเป็นบางวัน หลับไปบางวันก็ไม่ค่อยชา
คนลุกเต็มเลยคุณธีรวัฒน์
ดีผมมองไม่เห็น ก็เห็นเลยคงเป็นลม
ก็อย่าไปเห็นแล้วยังจะมาคุณบอกมองไม่เห็นแต่อยากถ่ายรูปไปดูทำไมให้มันเจ๋วอ่ะ
ตอนนั้นไม่เป็นลมแล้ว
ต้องสู้ต้องสู้
放松，สบายสบาย
สบายสบาย
อย่าเก่งนะคะถ้ายิ่งเก่งจะเจ็บ
ไม่เก่งแล้วคนนี้
ไม่ได้ถ่าย ทุกทีนะใส่เสื้อแล้ว
เมื่อวานนี้เท่าไหร่นะ57มั้ง
ไม่ได้ บ่ายแล้วค่ะ
嗯。
เดี๋ยวเจ๊เล็กขอมุมกล้องมุมนู้นดีกว่า มุมนี้จะถูกบัง
ตรงพวกนี้เจ็บ คิ้ว
ตรงคิ้วใช่ไหม เดี๋ยวพี่ไปดูมีคนไข้ไหม ฝนมีคนไข้เหรอจ๊ะ
ผิวหน้านี่เส้นประสาทจะเยอะด้วย
น้องจ๋ามีคนไข้ป่ะคะ ขอพี่ดูเขา
1.5 เตียง
เปล่า ถามเขามีคนไข้ไหมจะไปเขาบอกไม่มี บอกลุ้นคุณ Jirawat อยู่ ลุ้นคุณ Jirawat ที่เหมือนพอแทงเหมือนตาหลับได้มากขึ้นนะแต่ตอนที่ยังไม่แทงเหมือน นะอย่างเงี้ยเหมือนหลับ ค่อนข้างสนิทเลย เนี่ย
น้ำตาไหลเลย
ไหลป่ะจะเช็ดให้จริงป่ะ
จริงครับ
ฮะ
เจ็บเพราะว่าเส้นประสาทที่ตามันเยอะไอ้ที่หน้ามันเยอะ
จะเอา3 นิ้วมึงไหมเนี่ย เล็บนี้ยัง
มีจะค่ะ
อ๋อนี่เหรอคะ ไม่เอานี่ไปใช้ก่อน
啊，来一个，两个，不要这个，两寸，
สองสองพอ
怂怂。
สองพอเมื่อวานหยิบผิดเลยสามเลย
เหรอ
จ้า
嗯，
เราก็นึกโอ้โห
เมื่อวานผิดไปหน่อยเอา สองพอสองพอ
昨天就3寸的。
เมื่อวานเราสามชุดเลยแกก็ทิ่มหมดเหมือนกันนะ
เราก็โอ้โห
ไม่ยั้งเลยอะ
อะไรกันนี่
แกะแล้วไง
ใช้ไฟ
嗯
สอยอร่อยเลยอะ
嗯，
เรียงตุ้ม
2寸是吧？这个
对
是2寸吗？嗯，
一个
一个对。
ที่ถ้าฝังที่อื่นที่เขาคิดเป็นจำนวนเข็มเนาะ
แล้วแต่แต่ละที่
ใช่ไหม
说什么？
别的地方它算呢几针几针
啊，别的地方
嗯，用几针算针
是吗？多少钱？
500อืมอี
一寸一寸。
อีครึ่ง
พัน
ไม่กลัวเปล่าเหมือนเหงื่อแตกเลยก็ได้
ที่นี่ดีเหมาเลย500
อ๋อเหมือนที่หัวเฉียวอ่ะเหมือน
ถ้าว่าเจียวว่าคิดแล้ว เจอแล้วเจอคิดเพิ่ม นี่ขนาดเปิดแอร์เย็นนะเนี่ยถ้าปิดแบบวันนั้นเหงื่อแตก
อืม
ทีนะจัดไปเลยวันนี้เหมารอบไปเลยนะ
อืม
คนเดียวเลย โอ้สุดยอด
ซึ้งครับผม
ซึ้งแล้วครับ <laughs> ซึ้งแล้วครับ
รู้สึกว่า
他说什么？
วันนี้จะ ไม่เหมือนเมื่อวาน
ของ หลิวเย็นเลยเหรอ
เมื่อวานนี้ไม่ค่อยมีที่หนังตา
เออวันนี้รอบดวงตาแล้ว
วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้หลับสนิทตาปิดมาเลย
อืม
กองเชียร์เยอะมาเขาเล่นเน้นเลย โชว์เต็มที่เลย
ชอบโห
ลุ้นอยากให้คุณแบบแบบดูแล้วความก้าวหน้าของการรักษาน่ะอืม
วันนี้รอบดวงตาเลยอะ ต้องถ่ายเลยวันนี้
เนาะ
หลิวเย็นเลย
มันเป็นวิดีโออะไรคะ
พอทำแล้วก็อยากให้คนไข้แบบเสียเงินแล้วให้ได้ผลน่ะ
ถ่ายวิดีโอ
หมดยังเอาอีกปะ
เอาค่ะ
สองนิ้วใช่ไหม
ทุ่มครึ่งค่ะ
หมดเดี๋ยวเอาในตู้ได้ไหมมีไหม
ค่ะอ๋อนี่ได้เอาออกมาแล้วพี่ในกล่องแดง
โอ้ตรงนั้นน่าเสียว
ไหนคะ
กล่องแดง
จิ้มลำบาก
กล่องแดง
เจไปเรียนมาแล้วนี่เยี่ยมเจินน่ะ
ไหนละกล่องแดงเรา
แต่ตรงนั้นจิ้มไม่ได้ไม่กล้าเหมือนกันเพราะว่าถ้าแรงปุ๊บมันเข้าตา
นี่เหรอเจอแล้วค่ะ เจอแล้ว
ฉิวหู้จุดพวกฉิวหู้เฉิงชี่วันนี้ทิ่มยาก
ใช่มันคือ ไม่แรงก็ไม่เข้าพอแรงปุ๊บก็
เจ๊ต้องระวังครับห้ามอ้อมไปข้างหลังเขา
不行。
ไปเดินหมอว่าเราวีอะเดินไปแบบ นี่คงคิดว่าตรงนั้นมันหายไปไหนกันหมดเนี่ย <laughs> มันทิ้งคลินิกไปไหนกันเนี่ย
你告诉他扎的很漂亮。
อืม
เออ
ฝังสวยเลยค่ะ
ฟังสวยเลย
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปให้ดูเอารูปให้ส่งให้ดูสวยเลย
เออเออเออ สวยสวย
嗯嗯。
เครียดเรียง
เอ๊ะหมอทำไมช่วงที่ฝังเนี่ยเหมือนตาเขาหลับสนิทเลยเนี่ย
ก็มันกระตุ้นไง
มันตึง เออยาตองเวท
เนี่ยเหมือนสนิทเลยเนาะอย่างเงี้ย โหหมอตั้งใจถ่ายมากเลยดูปากเปิดไปหมดเลย
เห็นไหมไม่มองก็ผ่าน
โอ้ย คุณ Jirawat เดี๋ยวมีรายได้เพิ่มนะเขาขอถ่ายกันเลยเดี๋ยวจะเก็บเงินให้
อืมดีครับ
ดีเนาะเอาคนละเท่าไหร่ดีนะเนี่ยถ่ายกัน 3-4 กล้องแล้วเนี่ย
เอามาเป็น ค่า
ค่าเป็นนายแบบ
เอามา เอามาเป็นค่ารักษา
นายแบบนายแบบ
ใครเรียก
สมบัติหายเปล่าพี่ไปดูบ้าง
เดี๋ยววิดีโอเจ๊มาโหลดไปได้เจ๊
อืม
เดี๋ยวผมจะเอาเข้าเครื่อง
认真。
เปลี่ยนเจินเปลี่ยนเจิน
ตัวนี้ค่ะ
你问他现在还害怕吗？
ยังกลัวอีกไหมคะเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่กลัวแล้ว ผ้าแล้ว
扎这么多次了，是吗？
อืม
哎。
เปิดไฟ
用连续波吧，是吗？
不用连续管，他用这个最强的。
ขึ้นไฟฟ้านะคะ
皮拉，
ฮะ
皮拉，你告诉他能忍受，他能忍受的范围内最大。
มายังคือมันจะต้องใช้แรงหน่อยนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดแรงกระตุ้นจนแบบว่ารู้สึกว่าทนไม่ได้แล้วบอกแล้วกันแต่จะเอาแรงขึ้น
能忍受的范围内最大。
ค่ะเอาแรง พี่เอาเล็กเอาแรง
ใช้แรงจนพี่เขา
เท่าที่ทนได้
เท่าที่ทนได้นั่น
ภาษาไทยพูดไป
ภาษาไทยไม่อะไรไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรง
แรงเท่าที่ทนได้ ตอบไม่ครบไหมเนี่ยเลย
ครบ เดี๋ยวขาดอันนี้5 อันตรง
เดี๋ยวพี่นับเพิ่มไปเลยนะ
นี่ความแรงมันประมาณเบอร์อะไรพี่
ไปจะ2ละ
มันแรงสุดนี่เบอร์อะไรพี่
โอ้5
ห้าพี่ถ้าจะไม่ไหวแล้วครับเอาที่ทนได้
แค่ลองถามดูเฉย
เอาที่เราทนได้
ที่2แต่มันไอ้นี่แล้วใช่ไหม กระตุกแล้วใช่ไหม
กระตุก
แต่ยังทนได้นะพี่จะค่อยๆขยับนะ ไม่นั่งถึงจุดแล้ว
เท้าเก่งทำไมเนี่ยเจ็บหรือว่าไง
เปล่าพี่
ที่เท้าหนาวไหมเอาผ้าห่มไหม
อ๋อไม่
ไม่เนาะ ไม่เห็นกระดูกกระดิก
อันนี้ทุกอันจะเป็น2นะ จะปรับให้สักหน่อย
Jirawat 45 เข็ม
ประมาณนี้ก็ได้พี่ ไม่ใช่นะ2 ครึ่ง
2ไม่ถึงครึ่ง2อะไรนะ
ที่ลงไปลงที่
มันจะเป็นช่วงแรกๆอะพี่
แต่มันจะเต้นเต้นหยุดหยุดอะ
ไม่ใช่ฮะหมายถึงว่ามันจะเจ็บทนไม่ไหวช่วงแรกพอไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกว่า
เริ่มชินใช่ไหม
ชิน
แบบนี้นะไปลงที่มือ
ได้นะ แต่ตอนนี้จะเริ่มชินอยู่นะ โอเคนะ ที่สอง
เจ๊ใช้คลื่นอันแรกเลยอันที่สอง
อันที่สองค่ะ
อันที่สองนะ เป็นคลื่นที่เต้นหยุดเต้นหยุด ต้นชุยปอ